สถานีรถไฟหัวลำโพงเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วคือจุดสุดท้ายก่อนความพลัดพรากจะมาถึง แม่ของเฟรมในตอนนั้นสาวใต้จังหวัดพัทลุงที่ห่างอกครอบครัวมาเป็นสะใภ้เมืองกรุง ใจเด็ดหอบลูกชายวัยห้าขวบหนีออกจากบ้านสามีกลางดึกหวังกลับบ้านเกิดด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจนนัก
แล้วแม่ก็ออกไปตอนกลางคืนครับ ไม่มีใครรู้ครับ
อะฮะ
ขับรถทางขึ้นไปทางใต้เลยพี่ คือแบบว่าดิ่งไปทางใต้เลยอะไปพัทลุงก่อนเลยไปที่ที่รู้ว่าแม่จะไปอะพี่ ฝั่งหนึ่งก็คือมีย่ามีพ่อมีลุงไปหาผมที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ไปเจอผมนั่งอยู่หน้าห้องน้ำพี่ แม่แม่อุ้มผมอะอยู่หน้าห้องน้ำ ทีเนี้ยลุงเขาก็ไปดึงผมออกมาจากแม่พี่ แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่
เขาออกไปจากบ้านแล้ว
อา ๆ ๆ
ก็คุยกันเอาไปตามหา ก็แยกย้ายกันตามหา
ครับ
ก็มุ่งไปที่รถทัวร์ก่อน ให้ให้น้องไป
อะฮะ
ส่วนผมก็ไปที่สถานีรถไฟ ก็ไปเดินเดินดูเดินไปเดินมาก็ก็ไปเห็น
โอ้โฮ
แม่เขานั่งกับหลานอยู่
อา
เราก็ไปดึงหลานขึ้นมา ก็ไปต่อว่าแม่เขาว่าทำไมเอาหลานไปไม่บอก
อะฮะ
ทำงี้หมายความว่ายังไง
อะฮะ แม่เขาอะครับ แม่ตุ้มเนี่ยเห็นหน้าเรา
ตกใจครับ เขาตกใจมาก เพราะผมก็โมโหอยู่
เขาเมาไหม?
ผมไม่ได้สนใจเลยมองตรง
ไม่ได้สนใจเลย
ใช่ เพราะว่าสนใจหลานมากกว่า
สนใจ อะฮะ ๆแล้ว
เพราะก็กลัวเขาไปลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็เอากลับมาเลี้ยงเองดีกว่า
อือฮึ
ถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวคุณก็บอกเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผมพอดึงหลานปุ๊บ พ่อเขาก็มาพอดี
อ๋อ
ก็จัดการให้พ่อเขาคุยต่อ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่เราละ
อา ๆ
อ่า
ผมว่าก็ไม่มีอะไรผมก็ให้ให้เขาเต็มที่นะ
อือฮึ
แต่ว่าเขาไม่รู้คิดอะไรอยู่ ตอนที่เขาไปเนี่ย คือผมไปทำงานแล้วกลับมา แล้วก็ไม่เจอทั้งลูกทั้งเมีย
อะฮะ
ใช่ ผมก็เลยคืนนั้นก็เลยต้องไปตาม ก็พี่น้องก็ไปตามกัน
ทะเลาะกันก่อนไหม?
แยกกัน ไม่ครับ
ไม่ทะเลาะเลยเหรอ?
ครับ แต่เขา ทำตัวไม่ค่อยดีอะครับ
อืม
ช่วงนั้น
ถ้าจะฟังจากเรื่องเล่านี้มัน มันดูเหมือนจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไรนะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเปิดใจขนาดเนี้ย
ก็อยากให้เขา เจอแม่เขาบ้าง
อะฮะ
แล้วก็จะได้จะได้เขาจะได้รู้ว่าเออเขาจะได้ติดต่อแม่เขาได้บ้าง หรือว่าอยากจะคุยอะไรเงี้ยสองสามปีแรกเขาโทรมาหาลูกเขาอยู่
อ๋อ เขาโทรมาหาลูกเขา เขาโทรมาที่เบอร์ใคร?
ใช่ เบอร์เบอร์บ้านครับ แต่ก่อนเป็นศูนย์สองอยู่
อ๋อครับผม
ใช่ใช่
แล้วใครเป็นคนรับสายแรกอะครั
ย่าเขาก็รับ
บ? ย่าเขารับเหรอ?
ครับ
ตอนนั้นมีโทรศัพท์บ้าน
อา ครับ
เขาโทรเข้ามา ขอพูดกับเฟรม
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเฟรมหลับไปแล้ว
อะฮะ
ก็คือโมโหช่วงนั้นน่ะนะ
โมโหอยู่เออๆ
โมโหอยู่ก็บอกว่าเฟรมหลับไปแล้วค่อยโทรมาใหม่
อะฮะ ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ติดต่อมาเลย
เฟรมเด็กน้อยวัยห้าขวบที่จำความอะไรแทบไม่ได้ มารู้อีกทีตอนตัวเองสิบขวบแม่ก็ทิ้งเขาไปนานแล้ว
ประมาณสิบขวบ
ประมาณสิบขวบ
พอเวลาวันแม่อะไรอย่างเงี้ยแรกๆอ่ะผมก็แบบไม่โอเคอะพี่คือคนอื่นเขาไหว้แม่แต่ผมไม่ไม่มีแม่ให้ไหว้อะพี่
อืมอืม ที่โรงเรียนเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออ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  เหตุการณ์แบบนั้นมันสะสมอยู่ในใจมาเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่ครับ
เคยเคยก่อนหน้านี้แบบเคยไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไรกับงานวันแม่บ้างไหม
เคยครับทุกวันนี้ก็เป็นนะพี่ เฉยๆแล้วอะพี่ผมไม่ได้ อยู่กับแม่อะพี่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติมั้งผมจะรู้สึกยังไงดีอะผมไม่มีไม่มีแม่ให้ไหว้อะพี่
แล้วทำไมวันนี้เราถึงรู้สึกว่า ต้องการแม่
ผมแค่อยากรู้ว่า ทำไมวันนั้นเขาถึงแบบคิดที่จะไปอะพี่แล้วก็ ทำไมไม่ติดต่อมาเลยอะไรแบบเนี้ยพี่ผมแค่อยากเจอเขาสักครั้งอะพี่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า